นะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมา test สินค้าตัวใหม่นะคะ มีชื่อว่า RE SKIN นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยในส่วนของเรื่องลบเลือนริ้วรอยร่องลึกแบบนี้แล้วก็ถุงใต้ตา ตรงนี้ค่ะหลักๆเลยจะมีส่วนผสมของเซรั่มนะคะ ช่วยให้ร่องลึกแบบนี้ค่ะ ดีขึ้นตื้นขึ้นภายใน เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูร่องลึกของพี่ท่านนี้เลยนะคะ วิธีการใช้ค่ะ ปกตินะคะทา แต้มแบบนี้เลยเหมือนที่เราบำรุงครีมปกติทั่วไป วันนี้ทุกคนมองลืมตาขึ้นโอเค
โอเค อ่า เราจะเห็นได้ว่านะคะ
ริ้วรอยร่องลึกหางตาตีนกาทั้งหลายนะคะ แล้วก็ไม่เป็นคราบด้วยผิวของพี่ท่านนี้ค่ะรู้สึกลื่นนะคะบำรุงได้ดีเพราะว่ามีส่วนผสมของเซรั่มถ้าหากว่าท่านลูกค้านะคะได้ใช้ต่อเนื่อง เจ็ดถึงสิบสี่ วันนะคะผิวของเราอะค่ะจะตื้นขึ้นหายถาวรได้ด้วยนะคะ ตีนกายกกระชับ ตื้นขึ้น แล้วก็แต่งตึงย้อนวัย ผิวดีได้ด้วยนะคะ
รู้สึกตึงไหมครับตอนทา หรือว่าไม่ไม่ตึงไม่รู้สึกอะไรเลยแต่แค่มันยกกระชับ
เหมือนเบา
ไม่ตึงเนาะ
ไม่ตึง
ๆไม่ไม่ตึงมาก
แล้วก็เวลาที่สามารถยิ้มพูดคุยได้ตามปกตินะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะจะช่วยบล็อกผิวของเราค่ะให้ตึงแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะคะสามารถทาได้ทั้ง แต่งหน้าตอนเช้าแล้วก็ก่อนนอนได้ด้วยบำรุงไปในตัว เลิศมากไม่เป็นคราบด้วยผิวดูแบบเนียนข้างที่ทานะคะฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ที่ไม่มี
ข้างนี้ทา
RE SKIN นะคะ สามารถทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาที แล้วก็จะยกกระชับขึ้นทั้งหมดเลย บำรุงได้ทั่วผิวหน้านะคะถ้าหากว่าอยากให้ร่องแก้มตรงนี้ค่ะดีขึ้น หรือแม้กระทั่งหน้าผากตรงนี้ค่ะดีตื้นขึ้นนะคะ สามารถที่จะทาได้ทั่วผิวหน้าได้เลยนะคะ